ได้ข่าวว่าเห็นว่า จะย้ายมาเรียนกรุงเทพแล้ว
อ๋อข่าวนี้ก็คือเหมือนมีข่าวหลุดไปว่าริทย้ายไปเรียนที่ม.รังสิตแล้วก็มีคนส่งข่าวมาบอกอีกว่ามีชื่อริทในม.รังสิตอีกแล้วด้วยครับก็เอ๊ะริทก็ฟังแล้วก็ตกใจว่า ริทยังไม่ได้ไปสมัครหรือว่ายังไม่เคยไปที่ม.รังสิตเลยแล้วก็มีชื่อริทได้ไงอะไรประมาณนี้ครับริทก็ คือก็ ขอแก้ข่าวแล้วกันครับว่าไม่เป็นความจริงครับก็คือ <laughs> ไม่ได้ย้ายเข้า มาเรียนในกรุงเทพจริงๆแล้วก็ไม่ได้ย้ายมาเรียนที่ม.รังสิตด้วยครับ
อย่างเรื่องเรียนตอนนี้นี่คือไปถึงไหนแล้วคะ drop หรือว่าอะไร
อ๋อเรื่องเรียนตอนนี้ก็คือ drop เรียนที่ ขอนแก่นที่ม.ขอนแก่นไว้ครับก็คือ อยากจะ ก็คือคุยกับ พ่อแม่ผู้ใหญ่แล้วก็คุณครูแล้วครับว่าแบบว่าตรงไหนจะสะดวกหรือว่าแบบ จะเหมาะสมกับกันก็คือเขาก็เลยว่าให้เรา drop เรียนปีนี้ไว้ดีกว่าเพราะ ว่า คือก็คงเป็นไปได้ยากที่เราจะเรียนที่ขอนแก่นแล้วก็มาทำงานในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็เลยว่า drop ตรงนั้นไว้แล้วก็มาทำตรงนี้ให้เต็มที่ก่อนแล้วก็ดู พอทำงานไปปุ๊บก็ดูแนวโน้มดูความเป็นไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็ ว่าปีหน้าจะเป็นยังไงก็ดูกันต่อไปแล้วคือถ้าเกิด มีโอกาสหรือว่า มีเวลาที่เหมาะสมแล้วลิก็คิดว่าลิจะกลับไปเรียนต่อให้จบอย่างแน่นอนครับ
อืม อืมอย่าง
ครับ ไม่ทิ้งการเรียนครับ
อย่างเรื่องงานแสดงนี่คือเห็นว่าใกล้จะ เล่นนัดกับนัดแล้ว
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นครับก็คือ การเล่นนัดกับนัดเนี่ยก็เหมือนเป็นงานแสดงเรื่องแรกของเราก็คือไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนก็ตื่นเต้นที่ว่าเอ๊ะ จะเล่นเป็นยังไงเราจะเล่นได้ไหมหรือว่า บทจะเป็นยังไงเงี้ยคือเรายังไม่ทราบเลยยังไม่เคยทำงานตรงนี้เลยอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นว่า เราจะไหวไหมครับ
เห็นว่าต้องเล่นเป็นน้องพี่บี้ด้วย
ใช่ครับเล่นเป็นน้องพี่บี้ครับ
ถอดแบบกันมาเลย
<laughs> ก็
กลัวกลัวแบบกลัวถูกเปรียบเทียบอะไรไหมคะอุ้ยเป็นน้องพี่บี้แบบก๊อปปี้กันมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องการแสดงนัดกับนัดเนี่ยคิดว่าก็ เล่นเป็นน้องพี่บี้ก็คงคนทุนดูคงจะเข้าใจว่ามันเป็นบทมันเป็นงานก็ ว่าเราต้องเล่นเป็นน้องของพี่เขาแล้วก็ ต้องคือถึงลิศจะไปเล่นเป็นน้องของพี่บี้เนี่ยลิศก็ ไม่ได้หมายความว่าจะไปเอา character พี่บี้มาเล่นเลยอะไรเงี้ยลิศก็จะเล่นเป็นตัวลิศจะเป็นแบบของลิศนี่แหละก็คือเหมือนกับว่าคุยกันกับผู้กำกับไปแล้วครับเขาบอกว่าเรื่องนี้คือให้เราเล่นเป็นตัวเราแหละเขาจะเอา character ของเรามาใช้ว่า เขาจะไปเขียนบทหรือว่าเขียน character ของเราให้เป็นตัวเราที่สุดอะไรเงี้ยไม่ได้เขียนว่าให้เหมือนพี่บี้ให้ริทเหมือนพี่บี้หรือว่าเขียนว่าให้พี่โตโน่เหมือนพี่อาร์อะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ซิทคอมเนี่ยจะเป็นแบบออกแนวตลกตลกไหวไหมคะ
ก็คือตามจริงก็คือชีวิตจริงก็เป็นคนตลกฮาๆขำๆอยู่แล้วก็คือไปเล่นซิทคอมเนี่ยก็ ก็จะพยายามเอาความตลกความเฮฮาของตัวเองไปใช้ในซิทคอมให้ได้มากที่สุดจะพยายามทำให้คนดูทุกคนขำให้ได้ครับ
อย่างมาถึงเรื่องข่าวบ้าง
อืม ครับ
อย่างล่าสุดหนูเห็นภาพไอ้นี้ยังกับคนชื่อมาร์คอะไรเงี้ย
อ๋อครับครับ
เออเป็นแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเป็นใครคะเป็นเพื่อนหรือ
อ๋อมาร์คก็คือเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันตั้งแต่สมัยมัธยมครับ
อืมอืม รู้สึกยังไงบ้างที่เขาหาว่าแบบเป็นแฟนเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คือ คือก็คือภาพเท่าที่ไปดูภาพก็จะมีภาพที่ มาร์กเนี่ยชี้ป้ายลิสอะไรเงี้ยคือมาร์กก็เล่าให้ฟังแล้วว่ารูปนี้มันยังไงอะไรเงี้ยคือประมาณว่า มาจากว่า เขามาร์กก็คือไปกับพวกแฟนคลับลิสอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ประมาณว่าก็เจอป้ายลิสอย่างเงี้ยเขาเลยว่าจะให้มาร์คถ่ายรูปกับป้ายลิสหน่อยก็ชี้กันเล่นๆแล้วก็ถ่ายรูปแชะไปอ้าวเอารูปก็ลงเว็บบอร์ดหลุดเลยทีนี้อะไรประมาณเนี้ยแต่คือ อย่างที่ว่าครับก็คือมันก็ไม่มีอะไรจริงๆอะครับก็คือไม่ได้เป็นแฟนกันหรือว่ามีอะไรกันมากกว่านั้นจริงๆก็คือ ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือบอกได้แค่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้มีอะไรกันครับ
อืมรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเออพอมีข่าวอย่างนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยให้เราต้องแก้ข่าวอยู่ตลอดว่าเราเป็นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ ก็ยังไงครับก็คิดว่าก็คงเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราอ่ะบอกตรงๆเลยว่าด้วยความที่เราใหม่ด้วยความที่ กระแสรายการที่ดังที่รายการเดอะสตาร์ที่กระแสดีอะไรเงี้ยแล้วเราออกมาก็คือก็มีสื่อให้ความสนใจเยอะอะไรเงี้ยแล้วคือ ก็เลยก็คิดว่าอ่ะก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่อ่ะเขาจะต้องมีข่าวหรือว่ามีอะไรที่มาถึงตัวเราบ้างแหละอะไรเงี้ยเลยก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าจริงก็ว่าไปตามจริงถ้าไม่จริงก็ไม่เป็นไรก็ ปฏิเสธไปอะไรประมาณนี้ครับ
กระแสแฟนคลับเราค่อนข้างแรงมากๆเราอย่างบางทีแบบเวลามีข่าวไม่ดีแบบว่าแฟนคลับก็จะแบบถึงหนังสือหรือว่าแบบว่าอย่างล่าสุดงานค่อนข้างจะแบบว่าอีเวนต์จะแบบล่มบ่อยอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็ คือ ลิศดีใจนะครับที่ลิศมีแฟนคลับเยอะที่ลิศมีคนรักลิศเยอะแล้วก็ให้ความสนใจลิศใส่ใจลิศเยอะที่เขาติดตามไปดูงานลิศเยอะลิศก็ดีใจตรงนี้ดีใจมากๆด้วยที่เขายังไม่ทิ้งลิศอะไรเงี้ย แต่ก็คือ เรียกว่าไงครับก็คือการที่แฟนคลับลิศถูกมองว่าแรงหรือว่าถูกมองว่าถึงเนื้อถึงตัวของคนที่มาทำลายลิศหรือว่า มาพาดพิงลิศอะไรประมาณนี้ลิศก็คิดว่าทุกอย่างมันน่าจะเกิดจากความรักที่เขารักลิศจริงๆเขาก็เลยอยากจะปกป้องลิศคือลิศคิดว่าอย่างสมมติว่า งานเดินแบบที่ผ่านไปที่ล่มอย่างเงี้ย เขาก็คงไม่ได้คิดที่จะไปทำให้ตู้กระจกพังหรือว่าเขาคงไม่คิดที่จะทำให้งานล่มแต่ว่าด้วยความที่เขารักเราจริงๆเขาก็อยากเข้าใกล้ตัวเราเขามางานเพื่อเขาอยากมาดูเราอยาก มามอบสิ่งของหรือว่าอยากมาทักทายเราอะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะมีการโถมเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยคือ ลิศก็ต้องทำความเข้าใจไม่ใช่ลิศก็ต้องเข้าใจเขาว่า มันเป็นความรักของเขาจริงๆก็เขาอยากเจอเราเขาอยากเข้าใกล้ตัวเรามันก็ คือ จะว่าเขา แรงเลยก็คงจะไม่ดีอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างที่ว่ามันเกิดจากความรักที่เขามีให้ต่อตัวเราจริงๆ
อยากฝากบอกอะไรแฟนคลับมั้งคะเกี่ยวกับเวลา มาดูเราที่งานอะไรเพื่อที่จะแบบว่าเป็นระเบียบงานจะได้แบบครั้งต่อไปได้ดำเนินไปได้ดี
อ๋อ ก็อยากบอกแฟนคลับนะครับว่าอ่ะทุกคนมาดูริทเยอะมาให้กำลังใจริทเยอะมาเชียร์ริทเยอะตามงานต่างๆเงี้ยคือตรงนี้ริทดีใจมากบอกตรงๆเลยว่าริทมีกำลังใจมากในการทำงานนะครับริทมีกำลังใจมากก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาเชียร์ริทแบบ เยอะเยอะเยอะมากๆเลยครับก็คือดีใจตรงนี้แต่ว่าก็ต้องเข้าใจเนาะว่าเวลาริททำงานอะไรเงี้ยคืออาจจะ อย่างเช่นเดินแบบอย่างเงี้ยยกตัวอย่างงานเดินแบบเลยแล้วกันที่ผ่านมาล่าสุดริทเดินแบบให้ลูกค้าอย่างงี้ใช่ไหมครับริทก็ต้องสนใจกับงานริทก็ต้อง คือการเดินแบบก็คือแบบเหมือนกับว่าเป็นการโชว์สินค้าเขาไปในตัวด้วยคือริทก็อยากฝากทุกคนว่า ทุกคนต้องเข้าใจว่ามันเป็นการทำงานของริทริทกำลังทำงานอยู่อะไรเงี้ยริทก็เข้าใจว่าทุกคนรักริทหรือว่าอยากเข้าใกล้ตัวริทอะไรเงี้ยครับแต่ก็ ยังไงล่ะครับก็คือ ริทก็ รักทุกคนเหมือนกันครับริทก็อยากให้ทุกคนเข้าใกล้ตัวริทเหมือนกันแต่ว่าบางทีด้วยความไม่เหมาะสมของสถานที่หรือว่าด้วยปริมาณจำนวนคนที่มันเยอะไปหรือว่าหลายๆอย่างที่เป็นปัจจัยที่มันไม่เหมาะสมให้เราเจอกันอะไรเงี้ยริทก็เลยว่าเอาเป็นว่า ถ้าเกิดครั้งหน้ามีโอกาสแบบคนน้อยๆหรือว่ามีเวลาที่เหมาะสมที่เราจะได้อย่างเช่นงาน Meet and Greet อะไรเงี้ยก็เจอกันได้ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นตรงนั้นดีกว่าที่เราจะเจอกันหรือคุยกันหรือเข้าใกล้กันดีกว่าครับก็คือไม่อยากให้ อยากจะให้ทุกคน เข้าใจเรื่องของการทำงานแล้วก็ ไม่อยากให้งานล่มหรือว่าไม่อยากให้สินค้าหรือว่าสิ่งของในงานเสียหายอีกแล้วครับก็อยากฝากตรงนี้ไว้กับทุกคนนะครับนี่ก็รักทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่รักริทนะครับ